เกิดมาซ่า กล้าเป็นตัวเอง
Born to be awesome. East Cola.
เรามีเก้าอี้สี่ตัวสำหรับทุกคน คณะกรรมการได้คัดเลือกผู้คุณออกมาแล้ว และผู้ที่เข้ารอบเป็นคนแรกในทีมสีเหลือง ได้แก่ ชาโอม
ขอบคุณทุกคนกรรมการนะครับ commentator นะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงเพื่อนๆด้วย ที่เก้าอี้หนึ่งในสิบสองคนเป็นโอม ก็สัญญาครับว่าทุกคำพูดที่เคยพูดเอาไว้ ทุกคอมเมนต์ที่เคยบอกมาเคยสอนมา จะติจะชมทุกอย่าง เดี๋ยวรอบสิบสองคนจะทำให้เต็มที่
ผู้ที่เข้ารอบลำดับต่อไปของทีมสีเหลือง ได้แก่ คาโมไม
ตั้งแต่มา cast วันแรก หรือในทุกๆ challenge มายรู้สึกมายเต็มมายมีความสุขมากมายเบิกบานใจคือแค่นี้มันมันพอสำหรับเราแล้วมากๆ ดังนั้นการที่แบบเรามายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณตัวเองที่ที่ไม่เลิกศรัทธาในความฝัน แล้วก็ความชอบของเรา ขอบคุณกรรมการทุกคนมากนะคะ แล้วก็ทีมทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมาก ขอบคุณที่ให้มายได้ทำตามความฝันจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ
และสองคนสุดท้ายนั้นที่จะได้เข้าไปนั่งกับเพื่อนๆ เข้าใกล้ความฝันมากยิ่งขึ้น เข้าใกล้จนรู้สึกได้ว่านี่มันคือความจริง คนคนนั้นได้แก่จอยสจี
ผู้ประกาศข่าวสำหรับหนูคือ มันเป็นสิ่งที่หนูตั้งโกเอาไว้ตั้งแต่หนูอยู่ม สาม คุณแม่เป็นคนจุดประกายความฝันนี้ให้กับหนู หนูเคยคิดว่าการเป็นผู้ประกาศข่าวหนูเป็นได้เหรอแม่ คุณแม่บอกว่าทำไมจะไม่ได้ ลูกแม่เก่งจะตาย ตั้งแต่วันนั้นมาหนูตั้งใจมาตลอดว่า ความฝันของหนูคือผู้ประกาศข่าว ช่วงแรกของการเริ่มต้นมันมันยากมาก หนูโทรไปร้องไห้กับคุณแม่ทุกวัน แม่เมื่อไหร่หนูจะเก่งสักที หนูอยากให้มันผ่านไปเร็วๆทุกวันเพราะหนูอยากเก่งขึ้น คุณแม่บอกว่า กรุงโรมมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะลูก มันเป็นคำพูดที่หนูรู้สึกว่า ก็จริงค่ะแม่ แล้วหนูก็ค่อยๆสร้างกรุงโรมของหนูขึ้นมา แต่ว่าการสร้างกรุงโรมของหนูในครั้งนี้หนูมีเพื่อนๆที่คอยเป็นคนช่วยทำให้กรุงโรมของหนูมันสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง หนูหนูรู้สึกว่าอยากจะบอกคุณแม่ว่าวันนี้กรุงโรมของหนูมันสูงขึ้นอีกนิดแล้วนะ แล้วหนูจะสร้างให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ หนูอาจจะยังไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด แต่หนูจะพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็เอาคอมเมนต์จากคณะกรรมการ commentator มาปรับใช้ทำให้หนูดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ
และคนสุดท้ายที่ดิฉันจะประกาศรายชื่อบนเวทีแห่งนี้สำหรับสีเหลืองคนนั้นได้แก่ ไข่มุก ตั๋วใบสุดท้ายของคุณที่คุณได้มาในครั้งนี้ คุณได้รับโอกาสในการย้ายสายมาเป็นนักแสดงค่ะ แล้วตั๋วใบนี้ ด้วยความสามารถของคุณ พี่ชอตผู้บริหารเชนสองห้าหกหนึ่งเลือกคุณให้เข้ามาเป็นสิบสองคนสุดท้ายค่ะ
ไข่ขอบคุณขอบคุณพี่ชอตมากๆนะคะขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ทุกคนที่ให้โอกาสแล้วก็อาจจะเห็นความสามารถในตัวไข่แล้วก็ ไข่อยากขอโทษเพื่อนๆ ไข่จะใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ค่ะและไข่จะไม่ทำให้เพื่อนต้องผิดหวัง แล้วก็จะไม่ทำให้เพื่อนรู้สึกว่า เสียดายหรือว่าคณะกรรมการรู้สึกว่าเสียดายที่ให้โอกาสคนแบบไข่ได้เข้าไปลองพัฒนาตัวเองดูค่ะ
ผู้ที่ได้เข้ารอบเป็นคนสุดท้าย ของ The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by est cola มีโอกาสเข้ามาเป็นตัวจริง และคนนั้น ได้แก่ ไข่มุก
เอ่อขอบคุณรีวาย ขวัญธรรมที่เหมือนเป็นครูคนแรกของมุกเลยอะ แล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะแล้วก็ ขอบคุณ รายการดีๆแบบนี้จากอมรินทร์ที่แบบ เปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีมากกว่าความฝันอะ มันได้เข้าใกล้มากขึ้นแล้วก็ มันเป็นหนึ่งเดือนที่แบบ เหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเปลี่ยนการใช้ชีวิตของหนูไปเลยความฝันของทุกคนอะ เราจะเอามันไปด้วยกันให้ไกลที่สุดนะขอบคุณมากค่ะ
Amarin ทีวี.